อินทิรา
ครับเมย์
อยู่ไหนคะ
พอดีผมมาทานข้าวกับเพื่อนนะครับ
เพื่อน ทานที่ไหนอะคะ พอดีเมย์ว่างแล้วค่ะ เดี๋ยวเมย์ไปหานะคะ
ไม่เป็นไรนะเมย์เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็จะแยกย้ายแล้ว เมย์เดี๋ยวผมโทรหานะ โอเค
ไปค่ะกินข้าวกันดีกว่า ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ นิกอยากทำธุรกิจใหญ่โตแค่ไหนคะเดี๋ยวอินช่วยคิด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแค่อยากจะสร้างอะไรขึ้นมาด้วยตัวเองขึ้นมาบ้าง เหมือนที่คุณพ่อเขาทำโรงแรมจนมีสาขาทั่วโลก
โหถ้าคิดการใหญ่ขนาดนี้เนี่ยต้องมีคู่คิดเก่งๆนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนของนิกเนี่ยจะเข้าใจธุรกิจพวกนี้บ้างหรือเปล่า แต่ว่าอินอะเข้าใจนะคะ
เขาเข้าใจครับ เพราะว่าเขาก็เรียนด้านนี้มาเหมือนกัน
อืม <laughs> นะคะ งั้นเดี๋ยวอินขอตัวไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะคะ ทอดสะพานคอนกรีตให้กี่อันกี่อันก็ไม่เล่นด้วย สวยๆอย่างฉันไม่เอา แล้วจะไปเอาหนังหน้าเงือกที่ไหน ดูสิว่าจะทนได้สักกี่น้ำกันเชียว
จะแต่งสวยไปอ่อยแฟนใครเขาเหรอ
มาที่นี่อะ อ๋อ ฉันรู้ละ แกก็คงจะมาส่งปลาร้าสิเนาะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าร้านอาหารใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ย เขาจะเป็นลูกค้าพวกแกด้วยอะ
ของดีอ่ะ ใครเขาก็อยากซื้อกันทั้งนั้นแหละ ลองชิมดูไหมล่ะ ใช่ปลาร้าสูตร ของพี่สาวฉันเนี่ย ปวดแสบปวดร้อนอ่ะ จะได้หายคันไง จะได้ไม่แย่งแฟนชาวบ้านเขากินบ้าทำไมกินมันบ้ากินเข้าไป กิน ขอให้อร่อยกับอาหารมื้อนี้นะ
รอบหน้าพี่ขอเยอะกว่านี้อีกนะ ลูกค้าชอบ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
จ้า
จ้า โอเคจ้าเดี๋ยวพี่รีบไป
พี่จัน รีบๆสิคะ
อะไรเมย์มีอะไรฮะทำไมต้องรีบร้อนด้วย
เดี๋ยวเมย์ค่อยเล่าให้ฟังค่ะ รีบไปกันก่อนค่ะ ขึ้นรถขึ้นรถแล้วแล้ว
เร็วนะคะ
แซ่บหลายแซ่บหลายจะลองสักนิดรับรองว่าเธอจะติดใจ แซ่บหลายแซ่บหลายต้องลองไม่รู้ต้องลองมาดูที่หัว